สวัสดีครับ ผม ส.นาคําครับ ผมจะมาสอนวิธีเอากระดาษติดในเครื่องปริ้นออกนะครับ เป็น Epson L5190 นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องยกนี้ขึ้นมานะครับ เสียงอาจจะรบกวนเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็เอานี้ลงมาครับ แล้วมันจะมีกระดาษติดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกมาเลยครับ นี่นะครับคือการวิธีเอากระดาษออกนะครับผม เพราะว่าเราจะดึงออกจากนี้ไม่ได้นะครับ มันยังไม่โผล่นะครับ ก็ต้องดึงนี้มานะครับ เรียบร้อยครับ เอากระดาษออก โอเค ก็สั่งปริ้นต่อนะครับ โปรดรอนะครับ ขอจบการเอากระดาษออกแค่นี้ครับ สวัสดีครับ